วันนี้ก็มากู้ไข่เหมือนเดิมนะครับ ช่วงเย็นๆ ช่วงนี้ก็ช่วงเย็นๆแล้วประมาณ4 โมง 5 โมงเย็น ด้านหลังผมนี่แต่ก่อนเคยเป็นต้นไทรนะ ต้นโพต้นไทรนี่แหละ ตอนนี้เขาตัดทิ้งไปแล้ว แต่ก่อนมาแล้วเป็นต้นใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้เขาตัดทิ้งไปแล้ว เนี่ยแต่ว่าข้างหลังนู้นไปไม่ได้อะเพราะว่า ผักตบชวาจะเยอะมาก ก็เลยดักอยู่ที่เดิมอะอยู่ข้างหน้าเนี่ย เพราะว่าที่นี้ก็จะมีปลาเยอะอยู่ นี่ครับ ตรงนี้ยาวไปนู่นนะ ยาวไปนู่นยาวไปยันไม้นู่นเลย ก่อนถึงสะพานนั่นแหละ นี่ตรงนี้ผักตบชวาก็เริ่มออกมานี้ เหลือแหล่งน้ำโล่งๆอยู่ไม่ไกลแล้วตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูว่าจะได้สักหม้อไหมครับ นี่ไง โอ้ยอย่าเพิ่งรุดอย่าเพิ่งรุดอย่ารุดอย่ารุด <laughs> นี่ครับ โอ้ตัวสวยๆนะ นี่บอกว่าแล้วว่าแหล่งน้ำตรงนี้มันพอจะมีตัวอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นอยู่แหล่งเดียวแล้วที่ไม่มีผักตบชวา เอาละครับมาแล้วครับตัวแรก แกะกัน นี่ครับหนึ่งตัว เดี๋ยววันนี้เราจะดักต่อนะ เราจะแกะเอาเราจะไม่เอาไข่ไป เราจะดักต่อไว้ที่เดิมนี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าๆก็จะมาดูใหม่ หากับข้าวครับ หากับข้าวกินสักหม้อนึงครับ ได้มาแล้วครับตัวเดียวหวานหวานไอ้หมันหมาแล้วตัวนึง ไปต่อไปต่อ เนี่ย ซ็อกเกอร์มาอีกแล้วครับ ซ็อกเกอร์มาอีกแล้ว โอ้นี่ ตัวยังใหญ่อะ นี่ครับ เดี๋ยวแกะกันครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ อ๋อ หลุดเลย หลุดไปแล้วครับหนึ่งตัว ตอนนี้เหลือแต่ปลาหมอนะ แต่ปลาเข็งอะ ปลาเข็งปลาเข็ง โอ้ หายตัวแล้วครับ นี่ตัวเดิมป่ะครับนี่ <laughs> ตัวเดิมหลุดไปแล้วมาติดป่ะครับ โอ้มาครับช็อกเกอร์ ช็อกเกอร์มาครับ นี่ครับ มาอีกแล้วครับ โอ้สองตัวสวยๆสองตัวใหญ่ๆเลย สองตัวสวยๆ นี่ ตัวนี้น่าจะติดก่อน นี่ ตัวอย่างสวยเลยครับ เห็นยัง โอ้อย่าเพิ่งหลุดเด้อนี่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  นี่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  เดี๋ยว หลุดเดี๋ยวหลุด นี่ครับนี่ครับ โอ้เต่าน้อยเต่าน้อย เต่าน้อยไปแล้ว นี่ครับปลาหมอปลาเข็งปลาเข็ง เข็ง วันนี้ได้ปลาเข็งอยู่ นี่ครับปลาเข็ง เต่ายังไม่ไปไหนเลยนี่คานไปคานมานี่ไง ปูนาปูนา ปูนาปล่อย นี่ครับ มาอีกแล้วครับปลาเข็ง โอ้ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ครับผลงานวันนี้ฮะ ได้ปลานิลมา หลายตัวเลยนะ ได้ปลาหมอมาสามตัวอยู่ในกระป๋องหนึ่งตัวหนึ่ง ก็พอหม้อแล้วนะครับนี่ พอหม้อแล้วครับผม ขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ นี่ครับขอบคุณมากครับผม